得しましょう。
สวัสดีแล้วช่อง Aceto Channel นะทุกคนวันนี้ ผมมีไกด์มือใหม่
バトルアリーナでは
ตอนล่าสุดนะเป็นตอนต่อไป
スコア対決が開催中です。
นั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็มีไกด์แบบสั้นๆที่ทุกคนต้องรู้กับเกม
受付中のクエストはこちらになります。
Konosuba Fantasy Day นะครับ ก็เอาง่ายๆหลักเกณฑ์ของ ไกด์นี้คือ
バトルアリーナは毎週開催中です。
วิธีทำให้ตัวละครเรา
ハイスコアを狙いましょう。
ทำ damage ได้เยอะที่สุด skill แรงขึ้น ทำยังไงนะครับ มีวิธี
バトルアリーナでは
ให้เล่นนะครับก็
スコア対決が開催中です。
มันจะมีผลอยู่กับ arena แล้วก็อีเวนต์ด้วยนะครับทั้งหมด
受付中のクエストはこちらになります。
2 อย่างนี้ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็1นะครับ เริ่มต้น
キャラ交流で絆を深めると、
แต่ละตัวละครนะครับ ก็จะมี stat
キャラ交流で絆を深めると
ต่างกัน
能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
มาก เช่น 4 ดาวกับ 3 ดาว stat ของ 4 ดาวจะเยอะกว่า
宝探しの邪魔をする悪い子には。
3 ดาวนะครับ เช่นตัวนี้มีพลังโจมตีที่ 297 ถ้าเราไปวัดตัว 60 3 ดาวนะครับ จะมีค่าพลังน้อยกว่า
いろいろ教えて
4 ดาว
あげる。
แต่สิ่งที่เราไม่ได้วัดที่พลังโจมตีตรงนั้น เราต้องวัดพลังโจมตี ตรง skill ด้วยครับ เช่น skill
上級職が揃ってればどんなクエストも楽勝って
เวล 1 ของดัตสายฟ้า
最初は思ってました。
Lightning Slash นะครับ มันจะทำ damage ได้ 167% แต่มีวิธีทำให้ skill นี้ ไปขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ ก็
パーティー編成。
ถ้าเราเช็คที่ตรงปาร์ตี้มันจะไม่
データの引き継ぎをすれば
ตรงทีมมันจะไม่บอกว่า
機種変更をしても続きから遊べますよ。
เวลตันเท่าไหร่นะครับ เรามาเช็คที่สมุดแกลเลอรี่ แล้วเรามาเช็คตรงนี้เลยครับ มันจะบอกเลยว่า
上級職が揃ってればどんなクエストも楽勝って
เห็นไหมครับ ดัตถ้า skill ของดัตตัวนี้
最初は思ってました。
เวล 5นะครับ damage เพิ่มขึ้นเลยนะครับ เป็น 199% และวิธีทำให้ damage นี้เพิ่มขึ้นอีกก็คือใส่ของเป็นพวกธาตุหรือกายภาพก็ได้ทำให้ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็น 200 ขึ้นไป skill นี้ก็เหมือนกันครับ แต่บาง skill มันก็จะเบาลง เพราะมันเป็น skill ตีหมู่ ตีหมู่นี่จะเบาลงหน่อย แต่มันจะแรงเหมือนกัน ก็ ส่วน ulti ของดัต มีวิธีทำให้ แรงขึ้นไหม มีครับ
スキル。
มีวิธีคือ 1 หลักเกณฑ์ที่คุณต้องจำคือ
メンバー育成でレベル、スキルレベル。
ไปที่ character ตัวละคร มันจะเขียนว่า มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วให้คุณดูตรงที่อันนี้ครับ ตรงที่เป็นหลอดตรงนี้ถ้าเต็ม 20 อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
お前は最高の仲間だよ。
เต็ม 20 นะครับมันจะทำให้ ulti เราอัพเวลไปเรื่อยๆ
ってことで金貸してくれ。
ตอนนี้มันตันที่ เวล 20 แล้ว skill ก็ตันที่เวล 5 มันทำให้ skill เราแรงขึ้น นะครับ ตอนนี้ damage
リーンに借りた金、総額でいくらだ？
292 มันแรงแล้ว
考えるのも嫌になってきた。
แล้วมี P Attack ที่ 50 Defense ที่ 30 มันทำให้ตัวละครเราอะ
うらうら言ってねえで、
ตีแรงขึ้นด้วยการที่เรามาอัพตรงนี้ด้วยแล้วก็อัพ skill ด้วยนะครับ
とりあえずシュワシュワでもおごってくれよ。
เป็นหลัก แล้วก็ น้องอลิสถ้าเป็นน้องอลิสที่ผมยังไม่ปั่นไม่ครบ มันก็จะเบาหน่อย
ミズさんが経営されている文房具店で、
เลย ผมมีบอกเลยว่า
さて、
ตัวละคร
一息つきましょう。
ตัวไหนที่มี ตัวซ้ำนะครับอย่าเพิ่งไปย่อย เช่นทำให้ตัวละครพวกนั้นเต็มไปก่อน เช่นถ้าเราเอาแบบนี้ มันก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์นะครับว่าอันไหนเต็ม
部屋の掃除も上手にならないかな。
มันก็จะเพิ่ม ค่าตรงนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เวล3แล้วก็เป็น 166 ทำให้ skill มันแรงขึ้น ตรงนี้มันช่วยให้การทำแต้ม arena ทำให้ damage ของอีเวนต์ ถึง เป๊ะๆนะครับสำหรับคนที่ถามว่าเอาทีมนี้ลงได้รอบเดียว อันนั้นเขาเรียกว่าเขาอัพ skill เต็มทุกตัวแล้ว มันถึงทำได้นะครับ หรือวิธีง่ายๆ ไปหาขวด อัพเป็นเวล random มาอัพก็ได้แต่ random มันจะอัพ random skill ได้เวลละครั้ง ไม่เหมือนกับ skill ตัวละครที่เอาตัวละครไปอัพ มันถ้าเอาตัวละครไปอัพมันจะเพิ่ม3เลเวลสุ่มเอา ว่าจะเพิ่มตรงไหนให้เต็มนะครับ ทีนี้ 2 ดาวก็จะมีประโยชน์มาก ถ้าใครปั่น 2 ดาว 60 ทำไมเหรอ เพราะ skill มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน เราก็จะอัพแบบนี้ครับ
部屋の掃除も
นี่เต็มเลยนะ
上手にならないかな。
ที่ว่าทำให้ skill ของ 2 ดาวเราเก่งมากเลย สามารถใช้ ทดแทนในกับตัวละครที่เราไม่มีธาตุเยอะๆ เราสามารถเอา 2 ดาว มาใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ ปั่นไปจน เรียกว่า สุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ ถ้าผมจะปั่นคิดตอนแรกคิดผมไม่ได้ปั่นด้วย มันก็จะเพิ่ม random มา
仕事がますますはかどるってもんだよ。
3 เวลนะครับ ก็มีพิธีมีแค่นี้แหละ คือ 1 อัพ skill ตัวละครให้เต็ม เอาจัก3เวล skill หนึ่ง3เวล3ก็ได้หรือเวล2ก็ได้หรือเวล1ก็ได้เอ้ยเวล1ไม่ได้ดิเวล3เวล2ประมาณนี้มันทำให้คุณทำแต้มมาเยอะแล้วใน arena อีกอย่างหนึ่งคือ ไม่หมดแค่นั้นคือคุณต้องอัพความสัมพันธ์ตัวละครให้20เพื่อเพิ่ม ulti ตรงนั้นอ่ะให้มันแรงขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้นะครับคือ
大戦闘とお別れする。
เรื่องอาวุธ
火事です。
装備の素材と強化素材は
เรื่องอาวุธนะครับ
ここ。
อาวุธ3ดาว2ดาวมันก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน ง่ายๆวิธีทำให้อาวุธพวกนี้
キャラクターによって
เสริมประสิทธิภาพให้เราได้คือการอัปเกรด
装備できる武器は違うからな。
そう。
อาวุธให้ไปถึงเวล5มันก็จะเพิ่ม stack ตรงนี้ให้เราด้วย นี่คือวิธีการทำให้เราทำแต้มได้เยอะที่สุดนะครับ ก็ง่ายๆเลย
ストーリーイベントが開催中です。
1 อัพตัวละคร
参加して特別な報酬を獲得しましょ
แล้วตัวหนึ่งให้เวล20ไปดิให้ค่าสัมพันธ์เวล20
う。受付中のクエストはこちらになります。
2อัพ skill ตัวละครให้ skill มาแรงขึ้นกว่าเดิม 3
バトルアリーナでは
อัพอาวุธให้เวล
スコア対決が開催中です。
5 3 ขั้นตอนนี้ คือสิ่งสำคัญในการเพิ่มแต้ม
受付中のクエストはこちらになります。
ทำรอบ อีเวนต์ได้นะครับ ประมาณนี้ไว้เจอกันนะครับกับคลิปนี้คลิปนี้ก็มีแค่นี้ ก็เจอกันกับตอนต่อไปครับกับไกด์อีเวนต์นี้
バトルアリーナではスコア対決が開催中です。
ไกด์ มือใหม่ตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันนะทุกคน bye ครับผม